สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับแน่นอนครับวันนี้นนมีเรื่องราว เกี่ยวกับตัวเลขมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้ว เพราะว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลออกแล้วเนาะทุกคนก็ใช้คำว่าเลขทะเบียนรถน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันอีกแล้วทุกคนหกสาม แล้วก็ เลขท้ายสามตัวเนาะแปดหกห้าก็นี่แหละครับเป็นตัวเลขที่อยู่ในแบงค์ร้อยเกือบทั้งหมดเลยทุกคนก็โอ้โห แสดงความยินดีกับสำหรับคนที่ถูกหวยรวยเบอร์กันในวันนี้ด้วยนะครับส่วนนอนน่ะซื้อ แค่สามตัวศูนย์หกสาม ไม่ได้ตัด <laughs> เหมือนเดิม <laughs> ก็แห้วเหมือนเดิมก็ต้องใช้คำว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมีดวงอยู่กับตัวเลขจริงๆนะทุกคนก็โอ้โห หลายๆคนก็เชื่อว่าน่าจะมีถูกกันบ้างแหละสำหรับเลขรถทะเบียนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ต้องแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกหวยนั่นแหละแล้วก็หลายๆคนก็น่าจะมี ข้อความหรือว่ามีคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันว่าทำไมไม่ตัดเล่นสองตัวอะไรประมาณนี้เหมือนนอนนี่แหละซื้อแค่ศูนย์หกสามทุกคน แห้วกันอีกแล้ว <laughs> แต่ก็นี่แหละครับ ก็คือเรื่องราวแบบนี้เนาะมันไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่จริงๆทุกคน แต่นั่นน่ะเชื่อแหละแต่ว่าก็คือไม่ค่อยมีดวงกับตัวเลขเท่าไหร่ก็ใช้คำว่า หากยังจำกันได้นะมันเป็นวันที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นแหละเดินทางไปโปรโมทหนังคายอ้อที่เซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็มีอุบัติเหตุนิดหน่อยรถเฉี่ยวชนอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนเขาก็ตามกันมาเรื่องเลขทะเบียนรถอุ๋งอิ๋งอะไรอย่างเงี้ยว่าจะออกเมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ตามทั้งประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ประเทศไทย ซึ่งเชื่อว่าต้องมีคนถูกบ้างแหละหกสามเนี่ยเนาะ ใช้คำว่า มันเป็นอะไรที่อัศจรรย์ใจอีกแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าให้โชคให้ลาภพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี กัน สองสาม งวดติดไม่ใช่สองสามงวดติดห้าหกงวดติดแล้วทุกคนสำหรับเลขแบงค์ร้อยเนี่ยก็มีคำว่าหกห้านะเลขที่ แม่หน่อย เอามาโพสต์เมื่อวานนี้เนาะก็ตามกัน มาอยู่หกหกเก้าก็ เลข เขาเรียกอะไรเลขประเทศเพื่อนบ้านก็ออกอะไรเงี้ยแล้วก็เลขของประเทศไทยก็ออกวันนี้กับป้ายทะเบียนก็คือนี่แหละครับเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนตามกันมาสุดท้ายแล้วมันก็มาออกที่วันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทุกคน ก็ถือว่า อัศจรรย์ใจกันอีกแล้ว ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นั่นน่ะ ซื้อแต่ไม่ถูก <laughs> ก็แสดงความยินดีนั่นแหละทุกคนสำหรับใครที่ถูกหวยรวยเบอร์กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะแล้วก็เอาจริงๆวันนี้ ไม่ได้ค่อยได้อัดคลิปให้กับพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องเนื่องจากก็มีภารกิจเพื่อที่จะมานี่แหละครับออกกองกันเพราะว่ามีอบรมในส่วนของผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจระดับสูงอะไรเงี้ยก็มาปิดโครงการกันตอนนี้มันอยู่เขาใหญ่ทุกคนก็เพิ่งถึงกันแล้วก็ลุ้นหวยกันมาด้วยอะไรเงี้ยก็เห็นพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนในช่อง YouTube รวมไปถึงลำเพลิน Official ก็ต่างฮือฮากันก็ใช้คำว่าโอ้ หลายๆคนก็น่าจะถูกนะ ไหนใครถูกบ้างลองคอมเมนต์ มาในคลิปนี้หน่อยแต่นอกนั้นไม่ถูก ก็วันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็น่าจะเดินทางมา ที่สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นแหละเพื่อที่จะมานี่แหละครับรับบทรับกรกันแล้วก็เตรียมที่จะเซตระบบกันไลฟ์สดในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะว่าแม่ เอฟ ซี น่าจะได้เห็นพวงมาลัยแสนแปดแล้วเนาะใช้คำว่า หลังๆมาเนี่ยไม่ใช่หลังๆมาก็ต่อเนื่องมาเนี่ยก็ใช้คำว่าพวงมาลัยของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยสวยขึ้นทุกวันเลยใช้คำว่าเหมือนกับเป็นการจ้างกันทำแต่ว่าไม่นะก็คือแม่หน่อยแล้วก็พ่อลุงนี่แหละช่วยกันทำเราเห็นพวงมาลัยแล้วรู้สึกว่ามันสวยงามมากสมพระเกียรติมากสำหรับสาวน้อยมหัศจรรย์ที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็จะได้ติดตามรับชมกันในไลฟ์สดกลุ่มปิดเนาะวันที่ สิบแปด สิงหาคมว่าจะคล้องในช่วงไหนอะไรยังไงก็น่าจะเป็นโชว์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเช่นเดิมนั่นแหละครับแล้วก็ สุดท้ายแล้วก็น่าจะเป็นการเปิดตัวศิลปินมากหน้าหลายตาอย่างที่นนท์เคยพูดไปหลายๆคลิปนั่นแหละครับว่าเวลา เนี่ยช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ไล่เปิดตัววงไล่เปิดตัวพระเอกนางเอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเมื่อวานนนท์ก็ได้มีโอกาสไป ที่โฟกพระนครรัชดานะก็ไปให้กำลังใจพี่ออฟสุรพลก็ไปถ่ายรูปด้านหน้าเวทีกันก็ถือว่า สมพระเกียรติกับ พระเอกวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเช่นกันใช้คำว่าเต้ยได้มันมากแล้วก็เสียงพี่ออฟเนี่ยมาตรฐานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีบุคลากรที่มีคุณภาพเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะมีแต่คนเก่งๆแหละแล้วก็มีประเด็นดราม่ากันนิดหน่อยนะในส่วนของอ่านางเอกอะไรประมาณเนี้ย นางเอกที่ใช้คำว่ามีการจ้างออกเนาะแล้วก็มาดราม่ากันในส่วนของทั้งพี่สุพี่ปันปันพี่อมแอมพี่วัดศิวดลอะไรอย่างเงี้ยที่มีการโพสต์ถึงกันนั่นขอไม่พูดเรื่องนี้แล้วกันแต่ว่าก็ติดตามข่าวสารอยู่ก็ขอให้กำลังใจทุกฝ่ายแหละครับให้ผ่านพ้นเรื่องแบบนี้ไปได้แต่สุดท้ายแล้วก็อยากจะมา เล่าเรื่องหวยนั่นแหละ หลายคนเนี่ยน่าจะแบบอื้อหือทำไมไม่ซื้อทำไมไม่ซื้อ <laughs> มันเป็นประโยคที่ เห็นกันหลายๆงวดนะและเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะถูกแหละ เพราะว่า เลขรถอุ๋งอิ๋งเนี่ย มัน หลายงวดแล้วเนาะทุกคนก็เห็นกันมาเนี่ยก็เห็นติดตามกันมาก็มีทั้งหนึ่งสี่ สามหนึ่ง หกสาม ศูนย์สาม ศูนย์หกอะไรอย่างเงี้ยวนกันอยู่แบบนี้ตั้งแต่ เลขทะเบียนรถตู้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยออกมาออกรถมาเนี่ยใช้คำว่าให้โชคให้ลาภกับพ่อแม่ เอฟ ซี กันหลายๆงวดเลยอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็เคยถูกกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะในส่วนของเลขรถทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่างวดนี้ก็จังๆกันเลยไม่ต้องกลับเลยหกสามหนึ่งสี่ก็ถือว่านี่แหละครับเป็นสิ่งที่ยังคงหาคำตอบกันอยู่ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือใครทำไมเป็นคนที่ดวงเฮงดวงดีขนาดนี้แล้วก็พาพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี น่ะนำพาแต่สิ่งดีๆมาให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนาะใครที่คิดว่าเขาเรียกอะไรใครที่รักและศรัทธาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆแล้วก็มีโชคมีลาภหรือว่ามีดวงสมพงษ์กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆก็จะได้นี่แหละครับ ถูกหวยรวยเบอร์ไปตามๆกันเชื่อว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆคนก็ยังคงตั้งคำถามในใจว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือใคร อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำไมเป็นคนที่มีบุญญาธิการหรือว่ามีบุญบารมีเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยส่งผลทำให้แสดงอิทธิฤทธิ์ออกมาอยู่ตลอดเวลาในส่วนของเลขที่อยู่รอบตัวของน้องเนาะแล้วก็แบงค์ร้อยแม่หน่อยวันนี้จังๆเลยทั้งหกห้า หกสามเนาะก็ถือว่าสุดยอดมาก เป็นสิ่งที่ยังคงอัศจรรย์ใจอยู่ในใจพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆคนแล้วก็เชื่อว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยก็รักและศรัทธาสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ต่อเนื่องไม่ใช่แค่การที่จะมาลุ้นหวยรวยเบอร์กับน้องเพียงอย่างเดียวแต่ยังด้วยความสามารถแล้วก็กิริยามารยาทรวมไปถึงนี่แหละครับบุคลิกท่าทางที่มันมีความน่ารักน่าเอ็นดูส่งผลทำให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ยังคงให้ความรักความเอ็นดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้อย่างต่อเนื่องนั่นเองไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ก็อยากจะมาแชร์ความรู้สึกกันหลังจากที่ รางวัล ใช้คำว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเปิดเผยกันออกมาแล้วก็แสดงความยินดีสำหรับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี คนไหนที่ถูกรางวัลกับน้องแล้วก็ งวดต่อไปก็ว่ากันใหม่สำหรับใครที่ไม่ถูกอะไรยังไงก็ให้กำลังใจกันครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็อยากจะหยิบยกประเด็นเรื่องราวดีๆของน้องอุ๋งอิ๋งแพงมาเล่าสู่กันฟังและหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่าหนังคายอ้อก็ยังคงมีกระแสอยู่ณขณะนี้เอาให้ถึงร้อยล้านก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้ไม่มีมากก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ